นยางสวนผัก ต้องจากคนที่รัก ต้องจากยศศักดิ์ใหญ่โต จะเก่งแค่ไหน เขานำไปฝังกุโบร์ บางคนสร้างบ้านใหญ่โต แต่มีกุโบร์ไว้เป็นที่นอน บางคนสร้างบ้านใหญ่โต แต่มีกุโบร์ไว้เป็นที่นอน คนแล้วคนเล่า เขานำเอาไป ไปกุโบร์ ความดีความชั่วแค่ไหน ที่ทำไว้ในโลกดุนยา อิหม่ามพร่ำสอนว่าก่อนจะลาโลกา อย่าลืมลงศาสนา ลืมตัวไปว่าจะลาโลกไกล กระดานสามแผ่น ผ้าขาวสามผืน อย่าคิดว่าจะยั่งยืน เมื่อวันคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไป ต้องจากทรัพย์สิน จากถิ่นที่อยู่อาศัย จะรวยหรือจนก็ตายเขานำไปฝังในกุโบร์ จะรวยหรือจนก็ตายเขานำไปฝังในกุโบร์ ต้องจากไร่นาสวนยางสวนผัก ต้องจากคนที่รัก ต้องจากยศศักดิ์ใหญ่โต จะเก่งแค่ไหน เขานำไปฝังกุโบร์ บางคนสร้างบ้านใหญ่โต แต่มีกุโบร์ไว้เป็นที่นอน